ເປັນສັງເນາະ ยายเกเนาะ
ພໍແລ້ວບໍ່ ນີ້ໄດ້ແລ້ວບໍ່ນີ້ ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່?
ມັນພໍສຸກແລ້ວບໍ່? ໄປແຕ່ດົນລະ ເບິ່ງ
ໃໝ່ກ່ອນສຸກ.
ປາເລີຍເນາະ. ສະບายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเฮ็ดซี้นดาดฉลองกินปีใหม่กับครอบครัวเนาะ
ชื่นใจ
ตอนนี้เฮาสิเฮ็ดอันน่ะ แจ่วซี้นดาดเนาะ
กะ พอแล้ว พอแล้ว
กะเงินที่ว่าแม่จากอเมริกาแหละเนาะ ฝากมาให้ ก็เลยว่าเฮ็ดซี้นดาดกินมื้อนี้กับครอบครัว สงกรานต์กะวิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะวันที่ 17 เนาะ 17 เมษา 2024 เฮากะจัดเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวเนาะ กองที่ดินตอนนี้ น่าจะได้แล้วเนาะ โอเค โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแจ่วซี้นดาด สูตรอันนั้นแจ่วหมากถั่วดินนะ ตอนนี้คั่วให้มันเย็นก่อน แล้วก็สิมาบดมุ่นเนาะ อันนี้บรรยากาศเฮือนแม่บ่าวติ่ง
มันตื่นแล้วบ่ป๊า?
ตื่นแล้วเด้
เออ สิปั่นข้าวไว้
ตอนนี้ก็หัวแลงเนาะ หัวแลง บรรยากาศก็ดีดีเด้พี่น้องเอ้ย อยู่เลางามนี่ก็ได้ อยู่เมืองเลางามเนาะ แขวงสาละวัน หมากมี่ใหญ่ เห็นบ่ หมากมี่ใหญ่ หมากมี่ใหญ่ อยู่เฮือนแม่บ่าวติ่งเพิ่น โอ้ ปลูกหมากพร้าว ต้นพร้าว มีต้นหมากทุเรียนนำ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครอบครัวบ่าวติ่งเนาะ มีไผแน่ น้องออดี้ ออดี้เอ๋ย <laughs> ลูกชายบ่าวติ่งคือกันอยู่บ่ นี่ โอ้ กินหยังลูกฮะ ปีโป้บ่
ปีโป้
ปีโป้กับพ่ออู โอ้ พ่ออู
ปีโป้ พ่ออู
พ่อบ่าวติ่ง เป็นจั่งใดเนาะทางนี้ คนป่วยผู้เฒ่า ผู้เป็นจั่งใด
ยังเมื่อย ตั้งทรง
ตั้งทรงหลุดพี่น้องเอ้ย ผู้
คันว่าอันนั้นแล้วก็พาผู้ไปโรงหมอ
ตอนแรกนี่บ่ ตั้งทรงหลุด และ
เยี่ยงเด้
เมื่อย ຍັງໝໍນີ້ຕົດໃສ່ປາແວວ ຕົດໃສ່ແມ່ອູ โอ้ ໝໍ
ໄດ້ໃຫ້ກິນ
ໝໍ ມາ
ໄປໃຫ້ກະຕິ
ຕີໂປ້ບໍ່?
ໂປ້
ອັນໜຶ່ງພໍລະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່ລູກຫາ? ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ? ໂອ້ ເອົາສອງອັນເລີຍບໍ່ນີ້? <laughs> ໄປ ດຽວພໍ່ໄປເຮັດແຈ່ວຊີ້ນດາດກ່ອນ ກັບແມ່ເຈົ້າ. ໄປນຳພໍ່ບໍ່? ໄປບໍ່? ຢູ່ນຳອູບໍ່? <laughs> ຫາກໍໄດ້ 8 ເດືອນ 8 ເดืອນ ສ່ຳຄົນ 2 ປີ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປເຮັດແຈ່ວຊີ້ນດາດ ແລ້ວກະຊິຖ່າຍບັນຍາກາດສະຫຼອງກັບຄອບຄົວເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ມາ ໝູກະທະ ໝູກະທະ ໂອ້
ມາ ມາ ແມ່
ໝູກະທະ ໝູສະໄລ
ເປັນອັນນັ້ນ ເນົ່າໃສ່ບໍ່ເອີຍ
ຄອບຄົວເດີ
ເນົ່າ.
ອອດີກໍກິນບໍ່ ອອດີ?
ບໍ່ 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 ບໍ່
ອອດີ ເຈົ້າກໍກິນຄືກັນບໍ່?
ດີສະແມ່ນ
ອອດີໄຂ້ມື້ນີ້ ອອດີເປັນໄຂ້ ຢູ່ບໍ່ມ່ວນ
ຢູ່ບໍ່ມ່ວນ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ກິນນຳໝູ່ນຳໝູ່.
ນີ້ແຫຼະ ຄອບຄົວເຮົາມີສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເອົາມາ ມາ ກິນ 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 ກິນ.
ເອົາຜັກບໍ່? ກິນຜັກກ່ອນ ຜັກ.
ກິນ ກິນ ກິນ. ດົນໆໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເລີຍນີ້.
ໜ້າຕາຈະບໍ່ງາມ ແຕ່ອະລ່ອຍ.
ໝູສະໄລອັນນີ້ບໍ່ເຄີຍແບບ ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ອັນນັ້ນ.
ມັນບໍ່ມີ ມີບໍ່? ຂອງເຈົ້າບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່. ສ່ວນຫຼາຍເຮົາກໍບໍ່ສູ່ໄດ້ກິນເນາະ ໝູແບບນີ້.
ສະຫວັນນະ ຂົ້ວກະດາວ ກໍຂົ້ວດາດໂລກ.
ຮ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຈະເຮັດໃຫ້ນະ.
ເຂົາເຮັດບາງໆເນາະ.
ບາງຄືຊິບາງເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ມີຂອງເຂົາເລີຍ.
ບາງ ບາງແທ້ບາງວ່າເລີຍ. ມາເດີ ມາເດີ FC ທຸກຄົນເດີ ກິນໝູກະທະ. ອັນນີ້ເຮັດເອງເດ້ນີ້ ແຈ່ວດາດ. ເອົາອີກບໍ່ ຜັກນະ ເອົາບໍ່? ດຽວຂ້ອຍບໍລິການເດີ ຂ້ອຍເປັນຜູ້ເສີບໃຫ້. ເອົາ ຫຼອດ ຫຼອດ ຫຼອດ.
เอา เอา กิน กิน แซ่บ แซ่บ แซ่บ
จื่อไว้เด้อ แจ่วซี้นดาดบ่แม่นสิออกมาแต่แดงๆ เด้อ บ่แม่นสิหน้าตามีแต่แดงๆ หน้าตาขาวก็มี
เอา เอา
อ๋อ เฮาใส่หมากเผ็ดดิบบ่
เผ็ดดิบโลดใส่
คันแดงเอาเผ็ดหาวบ่
ใส่แม่ออดี้เด้ ได้แล้วบ่แม่ออดี้
หมากเผ็ดกระเจียวใส่น้ำมัน
เดี๋ยวข้อยสิพริกให้
แต่อันนั้นตังมานั่งเลยติ
เออ บ่นะ ข้อยอยากยืนเลย
ยืนเลยก็ได้
ค่อยกิน ค่อยกิน
โดง โดง โดง
ค่อยยังค่อยกิน บุญบ้านเฮาเอง เนาะ ดีเนาะ
อยาก
ค่อยยังค่อยกิน
อยากกินน้ำหมูบ่
ใส่เบียร์อีแม่คือมี
เนี่ย เจ้าบอก เราบ่กินกันหรอก มา เอามา
นี่
จอกมา
จอกให้แม่หน่อยติ
อ่ะ หยิบให้แม่แน่ น้ำชา ใส่แก้วไฟเลย
โดดอันนั้นโลกมัน
นี่ยันแก้วเหี่ยว
เออ เสียบหมดเลย ของมันกระแทกพื้นเลย
ยันแก้วหลุด
เจ้าปีในตี้หมู
นี่เสียผีเลย โอ้โห รุนแรงจริงๆ
หม้อซี้นดาด หม้อต้น ที่เป็นหม้อข้าวหน่อยหนึ่ง
เอา เอา
มันตั้งมา
ให้แม่มันตี
แม่เขาตี
อันนี้พ่อบ่าวติ่งเด้อ นี่เด้อ นี่พ่อบ่าวติ่ง อันแม่บ่าวติ่ง อันนั้นเมียบ่าวติ่ง
อ่ะ เฮ้ย
อันนี้นางเล็ก น้องบ่าวติ่ง นี่ก็น้องบ่าวติ่ง
บ้างค่ะ
อันนั้นลูกบ่าวติ่ง
ใช่ นั่นดิ
เอ้า
นางเล็กดิ
บ่ บ่
นางเล็กบ่กินซ้ำ เอ้า ยก ยก ปีใหม่ ดีมีแฮงเด้อ
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง อายุตามมา
โอ้ย อยากกินน้ำหมูอีกมันนี่
ได้ โอดี
อยากกินบ่ลูก
มากินแล้ว
อยากกินนะ
มา
มา มา สุกงมา
กินนะ
กินข้าวสามัคคี
แก้วไปใช้ฮะ
เออ โอ้ เมือบ้านบ่
เออ เออ เออ
มื้อนี้มื้อดีแล้วเนาะ เขาสู่พักบ้าง
บ่ไหว โน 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 ก็พอ อยากกินหมู มันก็เขือเข้าไป อยากให้มัน หมู เอาผ้าห่มนี่นะ ขนมก็ได้
เอาผักอันที่ผักบงดิ
มันก็บอกว่ามีหรอก
เอา เอา
ความหอม
บัว
ใช้แม่นะ
หนาว
เอาดิเอ้ย เดี๋ยวพอถ่ายคลิปก่อน
อืม
จักหน่อยหนึ่ง
กินโลดกินโลด
มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย
อืม
ดูครบหน้าครบตาเลย
อืมคนหนาวกับตา
มื้อ
ส่วนหลาย
บ่ทุกคน
ครอบครัวฉลองปีใหม่เนาะ
มัน บ่ได้
อืม
ก็
ลาเซลฟี่ในที่แบบเห็นเป็น
ครบ
อืม
เออ ได้ดอก
เห็นคนหน้าคนตาบ่ทุกคนได้หนึ่ง
ฉลองครอบครัวปีใหม่ เล็กน้อยอบอุ่นมีแต่พี่แต่น้องเรา ก็บ่ได้มีเสียงพอกเสียงเพลงหยังดอก
อืม
กินแบบธรรมดาครอบครัวแล้วก็แล้วเนาะ น้อยๆแต่อบอุ่นพี่น้องเอ้ย สบายๆ ครบหน้าครบตาลูกหลานเบิดสุผู้สุคน
อืม อ่ะ
ออดี้ก็บ่สบายออดี้ก็ได้เอ้ย
ตัวติ
บ่ติงน้อยอะไรนี่นะ
ครอบครัวบ่ติงมีกันส่ำนี้แหล้ว
อืม
บ่าวติ่งน้อยๆ
โดโดโด โอ้เย็นเด้โอ้เย็นเด
เอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิบ่มีหยัง
้
หลายมากมายเนาะก็ ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่ สนับสนุนบ่าวติ่งเนาะโดยเฉพาะแม่น แม่ฮัก ที่ว่าอยู่ USA หั้นเนาะ ที่ว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนาะสนับสนุน ออกค่าการเดินทาง ให้เรามาครอบครัวแล้วก็ ฉลองปีใหม่ในมื้อนี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อ ถ้าบ่มีเพิ่นก็เราก็คือสิบ่ได้จัดงานแบบนี้เนาะแต่ละปีก็มีแต่ จัดธรรมดากินข้าวธรรมดาแล้วก็แล้วเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ ผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่ติ่งเฮ็ดคลิปใหม่ๆพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีปีใหม่